และปีนี้ประเทศไทยเผชิญกับภาวะเอลนีโญที่สภาวะอากาศแปรปรวน แม้ว่าจะมีน้ำท่วมบางพื้นที่ แต่ว่าคาดการณ์ตลอดฤดูฝนนี้จะมีฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งกอนช.มีการเตือนหลายพื้นที่ให้บริหารจัดการน้ำให้เหมาะสม แต่สำหรับชุมชนบ้านลิ่มทองและอีก ห้า ตำบล ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิโคคาโคล่าเข้าไปสนับสนุนชาวบ้านให้บริหารจัดการน้ำตามองค์ความรู้ของชาวบ้านเป็นหลักทำให้ที่นี่สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมได้อย่างดี ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
บุรีรัมย์ตำน้ำกินเคยเป็นคำพูดขมขื่นเพื่ออธิบายความแห้งแล้งถึงขนาดชาวบ้านต้องขุดดินทำบ่อน้ำเรียกว่าบ่อน้ำสร้างเพื่อประทังชีวิต ชุมชนบ้านลิ่มทองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในพื้นที่เคยเผชิญภัยธรรมชาติดังกล่าว
หน้าฝนมีน้ำช่วงต้นปีที่ฝนตกเนาะแต่ว่าเราปล่อยน้ำลงไปละหมาดหมดแล้วเราไม่ได้กักเก็บไว้เราก็เลยเราก็เลยบอกว่าเราไม่มีน้ำเราไม่มีน้ำอันนี้จริงเรามีแต่แต่เราไม่รู้กักเก็บ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชุมชนบ้านลิ่มทองตัดสินใจหาทางออกจากภัยธรรมชาติโดยร่วมกันศึกษาแผนที่ทางน้ำและปัญหาภัยแล้งในหมู่บ้านจนพบว่าชุมชนตั้งอยู่ไหล่ของที่ราบสูงเสมือนแนวสันปันน้ำที่จะเป็นพื้นที่รับน้ำฝน ทิศทางน้ำไหลจากแนวสันดังกล่าวผ่านหมู่บ้านไปลงลำมาดลำน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ของผู้คนที่นี่ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ความรู้ของชุมชนได้รับการต่อยอดสนับสนุนจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิโคคาโคลาที่ให้ความรู้ทางวิชาการและงบประมาณทำให้การจัดการน้ำเป็นรูปเป็นร่าง จุดเด่นที่นี่คือถนนน้ำเดินเป็นถนนคอนกรีตผ่านหมู่บ้านที่สร้างให้เส้นทางเอียงลึกลงเป็นรูปตัววีและขอบถนนมีคันปูนสูงขึ้นเพื่อให้น้ำที่ไหลจากบ่อดักตะกอนผ่านหมู่บ้านโดยใช้ถนนคอนกรีตที่เรียกกันว่าถนนน้ำเดิน ปลายทางถนนน้ำเดินก็คือบ่อกักเก็บเสมือนเป็นแก้มลิงรับน้ำของหมู่บ้าน
เมื่อก่อนมันไหลสเปะสปะ ที่มันวิ่งขึ้นมาบนถนนพอวิ่งขึ้นมาบนถนนปุ๊บเราก็บังคับแยก ส่วนไหนเขาสะส่วนไหนไปนาส่วนไหนลงไปทุ่งนาเราก็มาแยกมาวางแผน ว่าเราจะกักเก็บแบบไหนให้มันสูงกว่านาแล้วก็ค่อยปล่อยลงไปนา
ยิ่งกว่านั้นตอนนี้ใครๆก็พร้อมสละที่ดินเพื่อขุดคลองเพราะเห็นประโยชน์โครงการนี้ร่วมกัน
ทำนา ปลูกมัน ปลูกอ้อยทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็วัวควาย แล้วก็ปลูกผักพืชเสริม เพราะเรามีน้ำ ถ้ามีน้ำแล้วทำไมก็ได้
รจรินรังพงษ์เคยทำงานโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ชลบุรี ตอนนี้เธอและสามีตัดสินใจกลับคืนบ้านเกิดเพราะสวนและไร่นาของเธอมีน้ำใช้ตลอดปีแล้ว ความสำเร็จของแนวทางบริหารจัดการน้ำบ้านลิ่มทองยังขยายโครงการออกไปอีกหกตำบลในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรกว่า หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่และยังยกระดับคุณภาพชีวิตคนในหมู่บ้านกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนให้ดี